ขายที่ดิน เนื้อที่ 39 ไร่ 35 ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เอกสารสิทธิ์เป็น นส.3 ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ปัจจุบันเจ้าของทำไร่ข้าวโพด ไม่มีเวลาดูแล จึงจำเป็นต้องขาย ห่างจากแม่น้ำป่าสักประมาณ 1 กิโล ห่างจากที่ว่าการอำเภอแก่งคอยประมาณ 26 กิโล เหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัย รีสอร์ท ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ทำไร่ ทำสวน มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก เพราะอยู่ท่ามกลางหุบเขา รอบที่ดินแปลงนี้โอบล้อมไปด้วยภูเขารอบด้าน ภูเขาที่ล้อมถือเป็นป้อมปราการทางธรรมชาติที่วิเศษสุดตามตำราฮวงจุ้ย ที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายไร่ละ 460,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 0944642361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ